สวัสดีนะครับวันนี้ ในส่วนของหน่วยที่สองนะครับก็จะเป็นในเรื่องของส่วนประกอบภายในของคอมพิวเตอร์ นะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับ รวมถึง ในบทต่อไปเราจะเป็นเรื่องของการประกอบเครื่องนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวคอมพิวเตอร์เคสนะครับ ตัว เครื่อง ซี พี ยู นั่นเองนะครับในส่วนของภายในของเขานะครับว่าจะมีอุปกรณ์ใดบ้างนะครับ นะมาเริ่มต้นจากนะครับอุปกรณ์อันแรกนะครับ ถ้ายังไงนักศึกษาก็ลองจดบันทึกนะครับแล้วก็อาจจะหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตเพิ่มเติมด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะมีใบงานให้ทำนะครับ ในส่วนของตัว ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู chip นะครับก็จะเป็น อุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ในการประมวลผล นะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าอุปกรณ์ทุกตัวมีความสำคัญเท่าเทียมกันทั้งหมด นะครับไม่ไม่ใช่ว่าตัวใดตัวหนึ่งจะมีความสำคัญนะครับมากมากไปกว่ากันนะครับ เพราะว่าถ้าขาดตัวใดตัวหนึ่งแล้ว คอมพิวเตอร์ก็อาจไม่สามารถที่ทำงานได้นะครับ ตัว ซี พี ยู นะครับเป็นตัวประมวลผลนะครับซึ่งจะมีชุดคำสั่ง ในรุ่นแต่ละรุ่นนั้นต่างกัน นะครับสังเกตได้จากจำนวนขาของ ซี พี ยู นะครับยิ่งจำนวนขา ซี พี ยู มีมากเท่าใดนะครับก็แสดงว่าในส่วนของ ชุดคำสั่งแล้วก็ความเร็วในการทำงานของตัว ซี พี ยู จะมีความเร็วมากขึ้นตามนะครับโดยการสังเกตอย่างง่ายๆนะครับซึ่งในตัว ค่ายผู้ผลิต ซี พี ยู ก็จะมีอยู่สองค่ายหลักๆนะครับก็จะมี Intel กับ เอ เอ็ม ดี นะซึ่งสองค่ายค่ายนี้ก็จะมีการแข่งขันกันมายาวนาน ในแต่ละค่ายก็จะมีรุ่นต่างๆนะครับเกิดขึ้นมากมายนะครับ และยังไง ในรายละเอียดนะครับนักศึกษาจะ ติดตามได้นะครับใน ในการประกอบเครื่องนะครับก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมให้ ในการติดตั้ง ซี พี ยู นั้นจะต้องมีอุปกรณ์หนึ่งตัวครับทำหน้าที่ในการระบายความร้อน นะครับก็เรียกว่า heatsink นะครับ ซึ่งไปประกอบด้วยนะครับ heatsink นั้นจะมีพัดลมแล้วก็ตัวอลูมิเนียมนะครับที่เป็นลักษณะของ แผ่นที่ดูดซับความร้อนนะครับเพื่อ จะให้ ซี พี ยู พัดลมนะครับพัดลม ซี พี ยู นั้น พัดให้เย็นนะครับซึ่งใน ในการประกอบนั้นอาจจะต้องมีตัวซิลิโคนนะครับเป็นสาร นะครับ คล้ายๆกาวนะครับขาวๆนะครับ แต้มลงไปบริเวณผิว หน้าสัมผัสของ ซี พี ยู แล้วก็เอา heatsink มาประกบนะครับแล้วก็เสียบสาย พัดลมนะครับให้กับ ตัวพัดลมนะครับ heatsink นะครับ ทำให้การทำงานของ ซี พี ยู นั้นจะต้องมีการระบายความร้อนอยู่ตลอดเวลานะครับ ต่อไปครับหน่วยความจำชั่วคราวนะครับ ในที่นี้ถือว่านะครับแรมนะครับเป็นหน่วยความจำหลักนะครับแต่ว่ามีการ ทำงานแบบลักษณะแบบชั่วคราวหมายถึงว่าต้องมีไฟเลี้ยงตลอดเวลานะครับ ดังนั้นบางทีเราก็จะเรียกว่าแรมนั้นเป็นหน่วยความจำชั่วคราวก็ได้ นะครับเพราะว่าถ้าไม่มีไฟเลี้ยง นะครับแรมก็ไม่สามารถทำงานได้นั่นเอง ถ้าจะเปรียบเทียบแล้วมันคือความจำของ ของมนุษย์นั่นเองนะครับแรมนะครับก็เปรียบเทียบ ว่าจำประเดี๋ยวประดาวก็อะไรครับก็หายไป นะครับถ้า มนุษย์ตายไปก็นะครับ สิ่งที่จำเอาไว้ก็หายไปนั่นเองนะครับลักษณะเดียวกัน นะครับแรมนะครับมีลักษณะการทำงานนะครับโดยการโหลดนะครับ เอาซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมชุดคำสั่งมาเก็บไว้ที่ตัวมันนะครับทำงานร่วมกับตัว ซี พี ยู นะครับซึ่งจะมีเรื่องของปริมาณหรือขนาดความจุนะครับของแรมว่าถ้าคุณมีแรมขนาดความจุมาก นะครับในการประมวลผลมันก็สามารถประมวลผลได้ครั้งละมากๆนั่นเอง หน่วยของ ความจุแรมนะครับปัจจุบันก็น่าจะเป็นจิกะไบต์นะครับเป็นจิกะไบต์แล้ว นะส่วน หน่วยความเร็วนะครับของ ซี พี ยู อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นจิกะเฮิรตซ์นะฮะต่างกันนะครับอันนี้เป็นจิกะเฮิรตซ์ นะครับอันนี้เป็นจิกะไบต์นะครับ ต่อไปนะครับเมนบอร์ดนะครับ หมายเลขสามนะครับเมนบอร์ดนั้นเป็นอุปกรณ์ นะตัวหลักนะที่ ทำหน้าที่ในการควบคุมหรือประสานงานการทำงานของอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับต้องบอกว่าทั้งหมดเลย เพราะว่าอุปกรณ์ทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยต้องถูกอะไรครับเชื่อมโยงนะครับหรือเชื่อมต่อไปยังเมนบอร์ดทั้งสิ้นเลยนะครับ รวมถึงเคสด้วยนะครับก็เชื่อมโยงไปที่ เมนบอร์ดทั้งสิ้นนะครับ เมนบอร์ดนะครับภาษาไทยก็เรียกว่าแผงวงจรหลักนะครับ ทำหน้าที่ในการควบคุมหรือประสานงานในการทำงานอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับให้สามารถทำงานร่วมกันได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะพูดถึงเมนบอร์ดอีกทีนะครับในเรื่องของพอร์ตต่างๆด้วยนะครับซึ่งเมนบอร์ดนั้น นะครับมีพอร์ตต่างๆมากมาย ต่อไปครับ วี จี เอ card นะครับ วี จี เอ card นะครับก็จะเป็นในส่วนของ การ์ดที่ทำหน้าที่ เชื่อมต่อนะจอนะครับแล้วแสดงภาพออกไปยังจอนะจอภาพนั่นเองนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนั้น วี จี เอ card ก็ มีอยู่สองรูปแบบนะครับ วี จี เอ card ที่ เป็นรูปแบบของการ์ดที่ซื้อมานะครับกับเป็นลักษณะของ วี จี เอ on board ที่อยู่ในเมนบอร์ดอยู่แล้วที่เป็นพอร์ต วี จี เอ นั่นเองนะครับ นะรูปแบบของการ์ดก็จะเป็นสองแบบนะครับ วี จี เอ นะครับ เป็นแบบการ์ดแล้วก็เป็นแบบ on board นะทำหน้าที่ในการ นะประมวลผลภาพแล้วก็ส่งภาพออกไปยังจอภาพนั่นเอง ต่อไปครับฮาร์ดดิสก์นะครับฮาร์ดดิสก์นะครับทำหน้าที่ในการบันทึกหรือว่าเก็บข้อมูล นะครับโดยเฉพาะโปรแกรมต่างๆนะครับ Windows หรือว่าแอปพลิเคชันโปรแกรมที่เราติดตั้งเอาไว้ รวมถึงข้อมูลที่เราบันทึกเอาไว้ด้วยนะครับ ฮาร์ดดิสก์นั้นปัจจุบันนะครับ มีการพัฒนานะครับ ในอดีตนะครับฮาร์ดดิสก์จะเป็น ลักษณะการทำงานแบบมอเตอร์นะครับ ซึ่งมอเตอร์นั้นเวลาตกหรือว่าอะไรมีเสียงดังนะครับ หรือว่าใช้งานไปนานๆแล้วเกิดเสียงดังนะครับ นะก็อาจจะ อ่านไม่ค่อยได้นะครับ ถ้านานเกินไปหรือว่าตกบ่อยๆนะครับหรือบางครั้งก็ตกแล้วพังเลยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นจานหมุน นะครับแผ่นมันต้องเสมอราบเรียบหรือว่า ความสมดุลของจานมันต้องสมดุลกันนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนั้นเราใช้สายในการเชื่อมต่อเขาเรียกว่า PATA นะครับ PATA ย่อมาจาก Parallel นะครับ เอ ที เอ นะครับ หรือว่า Parallel คือสายที่เป็นเส้นใหญ่หรือสายขนานนั่นเองนะครับ เส้นใหญ่ นะครับ อันนี้คือรุ่นเก่าน่าจะเลิกใช้ไปแล้วนะครับ ส่วนฮาร์ดดิสก์ที่เป็นแบบ SATA นะครับ หน้าตาคล้ายกันเลยนะครับ แต่เรื่องของสายที่เสียบจะไม่เหมือนกันนะครับ หรือรูปรูปร่างใน interface จุดเชื่อมต่อของสายไม่เหมือนกันนั่นเอง หรือว่า เอส เอ ที เอ นั่นเองนะครับ Serial เอ ที เอ ก็เป็นสายรูปแบบนี้นะครับ มีหลายสีด้วยกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ เขาเรียกว่าเวอร์ชันนะครับ อัตราความเร็วของ นะสายที่ใช้ร่วมกับฮาร์ดดิสก์ ว่าอัตราความเร็วนั้นมีความเร็วมากเท่าใดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับบอร์ดด้วยนะครับ นั่นคือฮาร์ดดิสก์นะครับ เก็บข้อมูลต่างๆ และโปรแกรมต่างๆนั่นเอง นะครับปัจจุบันมีการพัฒนาเป็นนะครับเมื่อกี้พูดพูดถึงอะไรครับ เอส เอส ดี นะครับฮาร์ดดิสก์ประเภท เอส เอส ดี ซึ่งเป็นฮาร์ดดิสก์ที่ ใช้สารกึ่งตัวนำนะครับ ลักษณะการทำงานคล้ายๆกับแฟลชไดรฟ์ นะครับ ดังนั้นตกถ้าในกรณีตกนั้นมันจะไม่มีจานหมุน ดังนั้นมันก็ อาจจะ ไม่เกิดอะไรนะครับ หรือว่าทำงานต่อได้ ถ้าไม่แตกนะครับ ถ้าในกรณีแบบลักษณะนี้ก็เหมือนกับแฟลชไดรฟ์ที่เราตกนะยังพอทำงานได้ ถ้าไม่เสียหายในส่วนของภายในนะครับ ต่อไปครับ sound card นะครับ sound card ลักษณะจะมีรูปแบบเป็นการ์ดนะครับ ใช้เสียบกับเมนบอร์ด นะครับ ก็ใช้ในการแสดงเสียงนะครับ หรือว่า เสียบไมค์ต่อได้นะครับ อัดเสียงได้นะครับ แล้วก็เอาเสียงออกมาสู่ลำโพงได้นะครับ ก็จะมีตัวประมวลผลเรื่องของเสียงนะครับ อยู่ภายในของเขานะครับ ปัจจุบันนะครับส่วนใหญ่นั้น on จะ ในส่วนของเมนบอร์ดนะครับ ก็จะมี sound card แบบ on board หมายถึงว่า มันจะสร้างนะครับชิปต่างๆ หรือส่วนที่เป็น sound card นะครับ built in นะครับ หรือว่าใส่ลงไปในเมนบอร์ดเลย ดังนั้นมันจะเกิดเป็นแค่พอร์ตนะครับ พอร์ตเป็นแจ็คเสียบสำหรับ sound card คล้ายๆกับพอร์ต วี จี เอ นะ on board เหมือนกัน รูปแบบเดียวกันนะครับ นี่คือ sound card เราสามารถซื้อมาเพิ่มเติมได้นะครับ ถ้าเราเอา sound card ที่มันมีคุณภาพเสียงดีๆนะครับ เช่น Yamaha ก็ดีนะครับ ต้องการที่ให้เสียงที่มัน ชัดเจนหรือว่าให้มัน ดูแบบหรูหรานะครับมีลักษณะของพอร์ตที่มีลำโพงเสียบได้มากขึ้นก็ซื้อมาได้ แล้วก็เสียบลงไปในตัวเมนบอร์ดนะครับ ต่อไปครับ LAN card นะครับ LAN LAN card ก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับที่เขานิยมเอา จับมาใส่ในเมนบอร์ดเป็น on board นะก็คือ LAN on board นะ LAN card ก็เอาไปเชื่อมต่อกับสาย LAN นะครับ เพื่อเชื่อมต่อเป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ นะปัจจุบันก็นิยมใช้เป็นเครือข่ายแล้วก็เชื่อมต่อ นะครับ เพื่อ แชร์เน็ตนะครับ รับอินเทอร์เน็ตจากระบบในองค์กรนั้นๆนะครับ ก็มีความสำคัญมากๆนะครับ ในส่วนของอินเทอร์เน็ต ต่อไปครับ power supply นะครับ power supply นั้นแหล่งจ่ายไฟนะทำหน้าที่ในการจ่ายนะครับ กระแสไฟฟ้านะครับ ให้กับอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับที่เชื่อมต่อกับตัวมัน โดยเฉพาะเมนบอร์ดนะครับ ซี พี ยู hard disk นะครับ หรือว่าแรมต่างๆ ทั้งหมดเลยนะครับ power supply ก็นะครับ จะมีในส่วนของกำลังวัตต์นะครับ หรือว่าจำนวนวัตต์เป็นตัวที่ จะสามารถที่จ่ายพลังงานได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ ยิ่งมีจำนวนวัตต์มากเท่าไหร่นะครับ อุปกรณ์ก็ได้รับ กระแสไฟฟ้าได้เต็มที่นะครับ อุปกรณ์ก็ทำงานอย่างเต็มที่ แต่ถ้าจำนวนวัตต์น้อย อุปกรณ์ได้รับไฟ น้อยหรือไม่พออุปกรณ์นั้นอาจจะทำงานไม่เต็มที่ หรือการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ส่งผลให้คอมพิวเตอร์อาจจะไม่ทำงานหรือมีการทำงานที่ผิดพลาดได้นะครับ ในส่วนของ power supply นะครับ นะ ในส่วนของเคสครับ นะเคสก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับที่นะเป็นกล่องนะครับที่ใช้ในการบรรจุอุปกรณ์ต่างๆ ทั้งหมดนะที่ประกอบกัน นะครับเอาไว้ในตัวของเคสนะครับ ซึ่งเคสก็จะมีปุ่มที่ใช้ในการเปิดนะปิดนะครับ แล้วก็มีปุ่มที่ใช้ในการแสดงสถานะการทำงานเป็นไฟ power ไฟ hard disk รวมถึงปุ่มที่ใช้ในการรีเซ็ตเครื่องนะครับ ดังนั้นหน้าปัดปุ่มตรงนี้นะครับจะมีมีสายในการเชื่อมต่อไปยัง เมนบอร์ดด้วย ดังนั้นมันจะสามารถควบคุม นะครับไอตัวคอมพิวเตอร์ได้ด้วยเขาเรียกว่าแผง front panel นะครับที่อยู่หน้าปัดเครื่องเอง นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมครับ อันนี้เป็นสาย power นะครับ ซึ่งสาย power นั้นส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันนะครับ จะนิยมเอามาเสียบกับคอมพิวเตอร์นะครับ เสียบที่ในตัวของ power นะครับ power supply ตรงนี้นะครับ หรือว่าอุปกรณ์จอนะครับ หรืออาจจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าบางรุ่นก็จะใช้สาย power ที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าสาย power นะครับอย่าเรียกว่าสายไฟนะครับ เรียกว่าสาย power จะดีกว่า อันนี้ก็เป็นส่วนประกอบภายในนะครับที่ให้พวกเราได้รู้จักกัน ดังนั้นเดี๋ยวนะครับ ใครที่ไม่ได้ดูคลิปนะครับ หรือว่าที่ครูสอนไป นะครับอาจจะต้องไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าครูมีใบงานนะครับ ให้เราทำนะครับ เป็นใบงานที่สามนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ในหน่วยที่สองนะครับให้ได้รู้จักอุปกรณ์ภายในนะครับ แล้วก็หน้าที่ต่างๆ ในส่วนของเบื้องต้นแล้วกันนะครับ เพราะว่ารายละเอียดในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆ นั้นจะมีรายละเอียด อีกเยอะเลยนะครับ เช่น ซี พี ยู มีรุ่นใดบ้างในแต่ละค่ายนะครับ เช่น Intel อาจจะมี Celeron Pentium โฟร์ นะครับเป็น อะไรนะครับ ในรุ่นของ ไอ ห้า ไอ เจ็ด ไอ เก้า อะไรพวกนี้นะครับ หรือว่า แรมก็จะมี หลากหลายประเภทนะครับ ดี ดี อาร์ RAM ดี ดี อาร์ ทู ดี ดี อาร์ ทรี ดี ดี อาร์ โฟร์ นะครับ เป็นต้นเมนบอร์ดก็เช่นเดียวกันครับเมนบอร์ดก็จะมีเรื่องของ ซ็อกเก็ตที่ใส่ก็จะมีความต่างกันดังนั้นมันมี เรื่องการพัฒนานะครับ วี จี เอ ก็จะมีในเรื่องของ interface ที่ใช้ในการเชื่อมต่อว่าคุณใช้สล็อตแบบไหน พี ซี ไอ พี ซี ไอ Express เอ จี พี นะครับ Hard Disk มันมีรายละเอียดมันว่าจะใช้เป็นแบบ SATA นะครับ หรือว่าเป็น เอส เอส ดี นะครับ หรือว่าเป็นแบบ PATA มีเยอะแยะมากมายนะครับ นะ Power Supply ก็เช่นเดียวกันนะครับจำนวนวัตต์แล้วก็เรื่องของ ถ้าเป็น Power Supply รุ่นเก่า ก็ไม่ไม่สามารถ control สั่งให้มันปิดได้ อันนี้เป็นรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันในส่วนของรายละเอียดนะครับ โอเค วันนี้นะครับ เพียงพอเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับหน่วยที่สองนะครับ สวัสดีนะครับ ทุกคน สวัสดีครับ